ซีนที่ชอบมากที่สุดเหรอออมมีไหม
ออมว่าน่าจะเป็นฉากที่เราเคยแบบให้สัมภาษณ์ไปด้วยกันแล้วก็เป็นฉากเดียวกันก็คือฉากบอกเลิกกันที่ครั้ง
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่รักแรกพบหรอ
หลิงชอบ หลิงชอบมากที่สุดคือฉากที่หลิงอ่ะขอออมเป็นแฟน
โอ้
อันนั้นอ่ะคือซีนที่ชอบมากที่สุดที่หลิงคุกเข่าเลยอ่ะ
จริงเหรอ
แล้วหลิงรู้สึกว่าภาพนั้นคือสวยมาก
เอ้ย อันนี้ออมคือไม่รู้มาก่อนเลยแต่จำได้ว่าภาพอะสวยมาก
ใช่หลิงชอบมากที่สุด
แล้วพี่หลิงหลิงก็ต้องอุ้มออมขึ้นเขา
ใช่แต่ว่าซีนที่น้องออมพูดอ่ะหลิงว่ามันท้าทายมากที่สุดแต่ว่าซีนที่ชอบที่สุดอ่ะคือซีนนี้
อ๋อคือหวานหวานใช่ไหม
ใช่
ออมรู้สึกว่าทุกซีนที่มันเป็นแบบซีนอารมณ์หน่อยนึงไม่ว่าจะเป็นแบบอารมณ์มีความสุขหรือว่าอารมณ์มีความเศร้าแต่เป็นซีนอารมณ์อะค่ะที่แบบรุนแรงเนี่ยออมว่าอันนั้นอะแบบชอบหมดเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบมันมีเพื่อนที่คอยส่งให้เราอะ
อื
ส่งพลังให้เรามีพี่หลิงหลิงคอยส่งให้
มชอบซีนอารมณ์